เอ้ย พ้ออีกแล้วจ้า เอ้ย พ้อกันแล้วพี่น้อง แดงขาลายก็มีจ้ะพี่น้อง บัดนี้ อีกดอกจ้ะ น้องผึ้งแดงขาลายจ้า อีกดอกจ้า สวยขยี้ใจจ้า ดอกนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทางนี้ในประเทศเราก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันวันที่12แล้วเนาะจ้าพฤษภาคม2568จ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่พิกัดมื้อนี้เข้ามาบ้านสังหอมเนาะ
แม่นครับ
ตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลค่ะ วันนี้ก็ไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าจะได้สีหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้เดินทางนำกัน3-4คนเนาะ
แม่นครับ
กับลูกสาวเพิ่นอยากมานำอีกคือเก่าจ้า ไปดูนำกันจ้าว่าสิหมานบ่จ้ามาทางบ้านสังหอมเนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม ต้นเขามาป่าครับผม เขามาป่าสังหอมด้วยครับผมมื้อนี้เปลี่ยนหมายจากป่าหนองเม็กครับผม ไปดูน้ำกันครับผมว่าสิได้สิมันเฮ็ดหยังเนี่ยครับผมมื้อนี้ มาน้ำกันหลายคนครับผม4คนครับผมมาน้ำกัน
ดอกแรกแหกหมานจ้าเป็นเห็ดแดงซี่เลยจ้าพี่น้อง
เห็ดกออยู่หมองจอดรถเด้อพี่น้องลูกสาวเห็นครับผม
อุ้ย
เพิ่นมานำครับมื้อนี้เมื่อวานเพิ่นบ่ได้ไปนำ
หวัดดีจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ
โอ้สองดอกนี่
เก็บเลย ดอก
สองดอกสองดอก สองดอกครับผม
โอ้ยจ้ะ
แม่เพิ่นไปทางหนึ่งนะครับผม ลูกสาวก็มาอีกทางหนึ่ง
เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ จุ่มหนึงแต่ว่า โดนไปก็มีเนาะ เขายางถุยเอาบ่จ้ะ หมวกรุดเลยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดผึ้งเหลืองมันจะหอมจอยเนาะ <laughs> นี่ดอกหน่อยเพิ่นพวก เห็ดบดดินจ้า มันโกเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่อีกอ่ะ จ้ะ นี่จ้ะ บดดินอีกจ้ะ บดดินอู้งามตัวนี้ไอ้
ดอกบุกดีครับผมสองสาว
คือผู้เห็นอยู่ตัวละ พอกี่เห็นเลยพี่น้อง อึ๊บโอ้พี่ พี่อีกอ่ะ
นี่ดิ นี่ดิ
เนาะ พี่บ่เห็นเด้อพี่เห็นอยู่พี่เลยพี่ ใส่ราคาอยู่ใส่ จ้ะ อีกจ้ะ อู้ ดอกไงอยู่เนาะ แบบนี้ของไข่ได้หลายใบ อันนี้รุ่นอ้อๆ จ้ะ จ้ะ ดอกหน่อยอีกเนาะ นี่ก็แม่นตัวนี้ อ่ะ โอ้ เพิ่นกำลังแทงมาเนี่ย
ลงไปก่อน
โอ้ เพิ่นกำลังออกจ้า
มีแต่ดินแห้งสิเนาะ ถ้าดินซุ่มมันสิดอกซุ่มกว่านี้
นี่นี่นี่ อันนี้ โอ้ บ่เบิ่งคักๆ บ่เห็นเลย อ่ะ มาอันนี้จะพี่น้องพกไว้
คือเป็นเหงาดีครับ
จ้า มันก็
เอ้า คือ โอ้ สงสัยสิเขาถุยออกมาเนาะ
แม่นจ้ะ
พวกเขามาก่อน เฮ้ย เฮ็ดหยังมัน
โอ้
มาเด้อคนเอ้ย บ้านพี่น้อง <laughs> ได้เห็นเห็ดระโงกเขาดอก
เห็นเป็นหมู่ เขาก็เห็นดอกเดียว
ดอกเดียวก็เอาดอกเดียว
มันก็เห็นเป็นหมู่ เมื่อกี้คือพ้อดอกเดียวเนาะจ้ะ ดอกหานเพิ่นบ่เนาะ
เห็ดระโงกก็เห็นดอกเดียวพี่น้อง
เห็ดบดดินก็ดอกเดียวบ่
เห็ดบดดินก็ดอกเดียว
เอาอีกจ้า ต่อเห็ดบดดินจ้ะ นี่บ่ กำลังสิล่วงไปพุ่น
ดอกสีจืดเนาะ
ห่มอันนี้ส่วนมากสีนี่แหละ ประมาณตัวนี้ ดอกใหญ่สีห้องหา แต่ว่าขาตั้งจ้ะ จ้ะ รสชาติดีอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อยเนาะ เห็ดบดดินนี่ น้ำจิ้มแจ่วกะแซ่บ เฮ็ดได้หลายเมนูเลยจ้ะ อีก จ้ะ จุ่มสาม อีก จ้ะ
พวกนี้เพิ่น เอ๊ะ ขางมันนะพี่
ตาหรือเปล่า
โอ้
จ้ะ เอ้ย หม่องนี้เป็นจุ่มแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง มีอันเก่าแต่ว่าฝนละเด้อจ้ะพี่น้อง รับแล้วเขาเอิ้นว่ารับคมเนาะ ก็คมขึ้นมาแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง พูนอีกไอ้ พูน จ้ะ อีก โอ้ กอคือกันตัวนี้
ยังหลายอยู่
โอ้เป็นกอเป็นกอ ขายาวๆจ่อยๆเนาะ
<laughs> บ่พอน้ำ
นี่จ้ะ อ๋อมื้อนี้คือพอแต่บดดิน สิพออันเอางกน้ำเพิ่นมาเนาะจ้ะ
พอละเด้ดอกนึง
พอดอกหนึ่งตีแล้วมันสิพอแกงบ่อาย ไม่ใหญ่กระถากินอยู่นี่ คือบ่พอหลายๆเนี่ยเนาะพอได้ส่งให้เนาะ จ้ะ
เฮ็ดหยังมัน อ๋อแท็กซี่ก็มีครับผม
หลายดอกพี่จ้ะ
ดอกงามๆครับผม
พี่
โอ้แต่ว่าหัง
เป็นหมู่เลยเป็นหมู่เลยอ่ะ
เป็นหมู่อยู่
สอง สาม สี่
ดอกโอ้โห
สี่ ห้า สี่อีก อ๋อ
เนี่ยเอาไปพุ่นนี่ติไม่มองเขา จำบ่ยังเรา
ตำไม่ใหม่ ไม่ใหม่ตำตา ห้าบ่ห้าหรือหกหรือไม่ใหม่ตำตาลงเลยพี่น้อง โอ้น้ำตาแตกเลย
โอ้ยดอก แห้งเบิดเนาะฝนบ่มา
เจ็ด แปด เก้าอีก 10อีกดอกนึง 11หมู่11จ้ะหล่นตาเฮาแล้วตาหน่อยหนึ่ง
มีมาสามตาคือเก่าครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ เอา ขาเดียวสองดอก <laughs> นี่จ้ะ ดอกนี้แล้วจ้ะ เหลือแต่ดอก เฮ้ย พอกันละพี่น้องหมูก็พอเป็นหมูไม่กี้ก็พอดอกเดียวอีกแล้ว
หมู่คือกันตัวนี้
หมูหนึ่งบ่ไอ้
หมู่หนึ่ง
งามแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่น
จ้ะ
เฮ็ดหยังเมื่อกี้
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เพิ่นว่าเฮ็ดละโงกพี่น้องไปเบิ่งครับผม เอาบานมา
จูมแล้วเนาะ
โอ้บ่เห็นจูมเห็นแต่บานเนี่ยมา
อ๋อนี่ดิ
โอ้มีจูมอยู่ครับผมบาน เป็นดอกที่เท่าไรบุนี่ ที่สี่
ดอกที่สามที่สี่เพราะว่าได้ละสองดอกจ้ะพี่น้อง เอ้ยพออีกแล้วจ้า สองตูม อีกหนึ่งบาน
บานก็เอาเด้อครับผม
เอาค่ะเอา อึดหลาย
ฝนบ่ตกครับ เห็ดเลยออกบ่เต็มที่
จ้ะ
ฝนขึ้นระยะ
เป็นช่วง
เป็นช่วง
นี่บ่
แม่นแม่น
สองดอก
เห็ดกอครับผม
สองดอก
โอ้ มาหันนี่แนมมาเห็นดอกเดียว โอเค
อีกดอกนึง
บานเฉลยเลย
โอ้ ได้มาหลายหมอง ทางหอม เข้าไป น้องเมฆ อุ้ย แดงขาลายก็มีจ้ะพี่น้อง มาเนี่ย อีกดอกจ้ะ
ก็ออกมาใหม่อีกเนาะ
ออกมาอีกจ้ะ ออกมาใหม่โลด โอ้ ดอกน้อยให้ปกไว้นะจ๊ะ
ปกไว้ ตัวนั้นเด้ ดอกไม้ปกไว้คือกัน
ได้อยู่มั้ง ใหญ่กว่ากันอยู่ อันนี้เอาได้อยู่จ้า
ตะเปาะ
ตะเปาะ เป็นตาฮัก ตาฮัก เฮ้ย กะหักอีกแล้วจ้า นี่อีก อ้าย อ้าย
โอเค
นี่ดิ เห็นแล้วยัง ตากล้องนั่นเห็นได้ไม่กี่เก็บก่อนเนี่ย <laughs> นี่อีก นี่อีก โอ้ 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 มันเกิดในหกแน่จ้ะพี่น้อง จ้ะ
โอ่งนกจ้า จูนตัวนี้
บ่หลายเท่าผู้จองเฮาว่าน
บ่ละเนาะ
เห็ดกอเมื่อวานนี้
ถ้านี่คนหลาย เมื่อวานผู้จองเข้าไปบ่มีคนไปเลยเด้ เฮาหมานเลยเมื่อวานไปสองคน บ่มีคนไป จนบ่มีแนวใส่เห็ดมาพี่น้อง กอแดงนะจ๊ะ ไข่จ้ะ ไข่ โอ้ ไข่อะไรจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่ ไข่เป็ดจ้ะ แท้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงกขาว
พี่อีก ไอ้ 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 อาจจะไอ้โทรกันเนาะ
<laughs> ลุกกันลงมาเนาะ
นี่จ้ะ โอ้ พอเป็นจูมแล้วค่ะ พอเป็นจูมก็เลยหลายเติบเลยไอ้ ไข่เป็นหยัง คือเป็นอะไร บ่แม่นติ
แม่น
แม่นอยู่เนาะ นี่จ้ะ ไข่ข้าอันไม้ หักไม้ หัดไว้เนาะ
คือก็บ่ได้
นี่จ้ะ เห็ดข้างทางจ้า เก็บเห็ดข้างทาง
ไหนบ่
นี่จ้ะ วาสนาพอดอกหนึ่งอีกแล้วพี่น้องไม่ใหญ่สิได้กินง่ายพอเนาะพอเธอละดอกนี่จ้ะ อยู่ข้างกันอีกไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ยคือเป็นตาอิ่มแท้เนาะบาดนี้ไม่ใหญ่
เป็นไง
<laughs> เอาพึ่งแดงขาลายจ้า อึ๊บเดี๋ยวปลาไฟไว้ จ้ะ อู้คู่สวยๆตัวนี้
<laughs>
ย่านนี่บ่อ้าย
บ่อยากได้บ่พอ
ให้ของเขาต่อจ้ะ
บ่พอน้ำอีกแล้ว
หาลายแห้งละอ้าย นี่จ้ะ ซ่อนตะขาคนขาวนี่ล่ะ นี่ก็แดงจ้าเมื่อนั้นได้15ดอกเนาะ
มื้อนี้ได้อะไร
เมื่อนี้ได้ 1ดอกค่ะ
<laughs>
อีกดอกจ้า เต็มน้องกลนพะเนาะ แดงจึ้งครึ่งจ้ะดอกนี่ บ่มีแปะมีแมงเลยสวยงามจ้ะ
เอ้ ย
อู้ หาไปบกกวงบกไกลพี่น้องมาอยู่ข้างทาง เป็นเงาเป็นกออยู่หน่อยเนาะ จ้ะพี่อีกไอ้ เจ้าเคลียร์ไว้แต่เมื่อวานคือ เปิดไว้ จุ่มหน่อยเพิ่น พี่อีกจุ่มเลย
ดอกน้อยๆเพิ่นเนาะ
แม่น เกิดงามแฮง อู้มันออกเรื่อยๆเลยนี่ไอ้
พกไว้ซะ
อันนี้ กอแดงจ้าดอกนี่บานแล้วจ้าพี่น้อง คือเห็นเมื่อวานเด้เนาะไอ้เนาะ มื้อนี้คือบ่คือเมื่อวานเนาะจ้า
ห่างกันหลาย
ห่างกันหลายเลย จ้ะ อันนี้ก่อน กี่ดอกสองดอก เหี่ยงกันอยู่นี่ จ้ะ
จ้ะ โอ้นี่เป็นเงาเลยอะ อีกจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยนี่ ดอกหมอลูกเพิ่น แม่กับลูก
อีกจ้ะ แบบแห้งๆไอ้ดอกเห็ดเป็นงามเลยนี่ ฝนบ่พอเนาะ อ้าวเห็ดพึ่งจ้ะ พึ่งเขาก็อ่าน พึ่งงามแฮะ นี่ไอ้เห็ดยังพึ่งแดง
<laughs> เดี๋ยวสิ
อุ้ย แดงซี่จ้ะตรงนี้ ก็ยังดีใจ
เห็ดหยังสิ
เห็ดกอจ้า
โอ้เห็ดกอครับผม
กอแดงจ้า
เห็ดกอโอ้ดอกว่ามันเจ้าของ
<laughs> บ่ใหญ่ปานนี้ดอกอ้าย แต่เฒ่าอยู่
แม่นอยู่
แม่นบ่แม่นบ่
ดอกน้อยๆครับผม
ของแท้ตัวนี้ เอ้า
แบบงาม
งามๆจ้ะ
เป็นขาได้กินเนาะ
ดึงยากแท้ โอ้ ขนาดจียังตัดขา ขาเพิ่นยาวแฮงเนาะ
โอ้ย ขาเนาะ
อีกดอกจ้า โอ้ เน้น
ขาเพิ่นเอง
โอ้ย ปื๊ส <laughs> สะออนขาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ขาผู้รู้งานขาครับผม
มีดอกใหญ่ๆเลยลูก โอ้
พออีกแล้วบ่
ดอกอีกดอกจ้า สวยๆเลย แดงๆข้างทางเลยจ้ะ
โอ้
เฮ้ย ข้างทางจ้ะ ดอกนี่ งามๆจ้า เห็ดบดดินจ้า อยู่นำกันกับโฮมเห็ดก่อเนาะ
แม่นครับ
จ้า
ข้าวโพดเห็ดไข่เด้อครับผม
ใกล้ๆที่จงไว้
ที่จงไว้แต่มื้อนั้น
เหลืออยู่
เหลืออยู่บ่
เหลืออยู่ เหลืออยู่อ้าย เหลืออยู่ เอาได้อยู่ ดอก
โอ้ หลายดอกอยู่ตัวนี้
หลายดอกอยู่
โอ้
จ้ะ เห็ดตะไคร้หอมๆ เสียบไม้ปิ้งได้เนาะ แบบนี้เนาะ
แม่น ตำใส่พริกดิบ
สามอันนี้ สี่อันนี้ไว้ก่อนเด้อ
นี่ครับ
ตัวนี้เมื่อกี้เคลียร์ลง เพิ่นอยู่ผู้เดียว เอาเพิ่นก่อน เสียดาย จ้ะ เห็ดบดดินจ้ะ อยู่นำกันกับของเห็ดกอ เป็นกอเลยจ้ะ
โอ้
โอ้ย ผู้ใดเหยียบอ่ะ
อุ้ย เขาเจ้าย่างมาก่อน
แม่นบ่
แม่น เขาเจ้าสวนไปสวนมาอยู่
โอ้ย เพิ่นอุตส่าห์สิยืนสองดอกเฮียงกันเลยเนี่ย
แม่น
ผู้ใด
โดน
มาสร้างบ่เห็นแท้เนาะ
ดอกใหญ่เกิน
เห็ดแดงซี่จ้ะ โอ้ย เจ็บแม่นเนาะ
บ่พอน้ำ สีจืดสีจางเบิดเลย
หุ่นดีคัก หุ่นดีเกิน บดดินอีกสองดอกจ้า จ้ะ
ไปครับผม สิพาอวยกลับแล้วครับผม หาน้ำทางเมือครับผม เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 แล้วครับผม สิพากลับแล้วครับ ลูกก็ว่าเริ่มเมื่อยหิวข้าวแล้วครับผม ไปครับผม หิวข้าวเที่ยงครับผม สิพากลับกัน ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถพุ่นเด้อครับผม ความใดความหมานมานี่ครับผม เนี่ย พาเมือพอเห็นที่ก่อนแล้วครับผม เด็กดีกว่า เพิ่นแถมบ่
แถม
โอ้ แถมดอกงามๆอยู่ตัวนี้เมื่อกี้
บ่แถมเห็ดละโงกเนาะ เพิ่นแถมเห็ดโก
โอ้ย เห็นครับผม
นั่น
ดอกนี้
ไปสองเพิ่งเลยจ้ะ เอ้ย ดอกบักใหญ่นะเพิ่นแถมนี่
แถมเห็ดกอดอกแบบนี้
สวยๆเลยจ้ะ
งาม ก็หมานแน่อยู่เด้อครับมื้อนี้
เนาะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายครับ ปลาแตกครับผม แต่บ่ทอเมื่อวานนี่ครับผม โอ้ว่าสิไปปะไดก็มาพออีกครับผมบาดนี้
อีกแล้วสู เอ๊ะ
ว่าสิพาเมื่อสรุปผลงานกันก็พอเอาก้อนแล้วครับ
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วแถมอีกแล้ว นี่จ้ะ โอ้ยขาบักไงนั่นตัวละ
เฮ้ยดอกแบบงาม
จ้ะ เอาอีกแล้วจ้ะพี่น้องว่าในเมื่อเราเห็นอีกแล้วจ้ะ ไม่ต้องเพิงเลยจ้ะ
ห่มนี่ ย่างพามาพอห่มนี่ครับผม
จ้ะบ่เคยเก็บเนาะ
แม่นเอาหาให้ละเอียดเบิ่ง <laughs> สิเมื่อบัดได้ก็พอแน่ก็ไข่อยู่เด้ครับ
บ่ถ้ามาแถมอีกว่า
บ่เทื่อเพิ่นแถมขากลับ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
พูดมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ มาที่นี่ครับผม ย่างไปหารถครับบ่ทันว่าสิพาสรุปผลงานหรอกครับบ่เทื่อพออีก <laughs> น้องแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ นี่เด้
ไปครับผม นั่นเอาอีกเด้อ
แท้ของแท้
ว้ายของแท้อุ้ย งามๆนี่แหละครับนี่ไง เอาไม่กิ๊กบัดนี้
เอาไข่ตัวเนาะแถมดูอยู่
คันแถมนี่ก็โอเคเลยเนาะ
เอาแค่เห็ดกัวก็ยังดีจ้ะพี่น้อง
น่า เข้าท่าอยู่เด้อครับผมบาดนี้
เอาไว้เพียได้อีกอยู่
หามืออีกก่อน <laughs> ห้ามทางเมื่อนี่แหละครับผมบ่เทื่อเพิ่นแถมอีก แถมค่ากลับเนาะไม่กิ๊กยามเด้ครับผม
งามเด้เนาะ งามงามแถมเด้เนี่ย
<laughs> มือไม่กิ๊กนี่ มือมันเอาอีกแล้วบ่
แม่นหรือว่า
คืออยู่เด้
ไอตองเพิ่งพวกกิ๊กงามเนี่ยพี่น้อง
แม่นอยู่ดอกไม่กิ๊ก
อุ้ยแม่นอีหลี
แม่นดอกงามกันพี่น้องบาดนี้
เอ้ย สวยขยี้ใจจ้าดอกนี่
เพิ่น แถมอีกแล้วครับ
<laughs> จ้า
เอ้ย เอาบัดนี้แถมไปแถมมาสิเต็มตา
สีเต็มเลยเนาะแถมไปแถมมา
แม่นครับ นี่สีจังแม่นบัดนี้
ว่าคันเพิ่นมาแถมเพิ่นกบานถิ่มได้มื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นกบานละเด้
แม่นเพิ่นสิหาลายโรยได้ภายใน2มื้อนี่ครับผม
แม่นจ้า
พูด
อ้าว
คือแล้วครับผมบัดนี้เอา หาไปเรื่อยๆจนกว่าสิฮอดรถคือเก่าครับผมบัดบ่ทันว่าสรุปครับผม เอาอีกแล้ว <laughs> แถมอีกแล้ว
โดนอีกแล้วจ้าโดนอีกแล้ว
นี่ครับผม
โดนอีกแล้วเมื่อกี้เคลียร์ออกพอดี
โอ้
นี่เด้อค่ะมองเพิ่นเมื่อกี้เคลียร์ออกลงจ้ะ
พออีกแล้วครับผมแถมอีกแล้วครับผม
นี่ ห่วย
แถมดีแห้งครับผม หันว่าหิวเขาคันเห็นเฮ็ดแน่ก็บ่หิวเด้อเนาะไม่กี่
เจ้าหิวข้าวแล้วไหมไง เจ้าหิวข้าวแล้วจะเห็นเห็ดเรื่อยว่าสิเมื่อเห็นเห็ดอีกจ้ะ
เอ้ยเข้าท่าครับผม แถมเดือยครับผมขากลับนี่
ต้องซ้อมไปถ่ายอยู่รถแล้วนะ
ถูกไปถ่ายอยู่รถครับผม
บอกเขาว่ากลับบอกกับแม่ยางมาสกินเห็นเลย
มาครับมาพงผลงานครับผมที่ภาพเมื่อนะครับ <laughs> ห่อนได้ครับ เพิ่นแถมบางหันนี่หลายดอกเติบครับขามา
ไอ้ดอกเติบอยู่ไอ้
นี่ครับมาเบิ่งผลงานกันครับผม
งานมานี่พอทองเมื่อวานไปไหนเนาะ
งานครับผม
พอหมานทองเมื่อวานไปไหนจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ จำนี่ ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะพอได้อยู่ได้กินนี่จ้า เห็ดกอแดงหลายเติบเนาะ หลักๆมื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดบดดินนั่นล่ะจ้ะแม่นบ่อ้าย เนาะ เห็ดบดดินได้หลายค่ะเห็ดกอแดงก็หลายเติบ เห็ดแดงซี่ก็มีเห็ดผึ้งแดงขาลายก็มีบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ก็เพิ่นออกใหม่จ้ะเห็ดระโงกอะได้ทั้งไข่ได้ทั้งตูมแต่ว่าก็บ่หลายเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
พ้อตั้งแต่หมองละจูมสองจูมจ้ะพี่น้องบ่เป็นตาแม่นได้กินงาน
<laughs>
บ่ทันฮอดมื้อหมานเห็ดระโงกเนาะจ้ะพี่น้อง
ฝนก็บ่ค่อยตกครับผม
แม่นจ้า
ฝนถิ่มระยะครับช่วงนี้
ผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องเป็นคลิปของวันที่12ค่ะ12พฤษภาคม2568จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊ก ก็ฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงเลยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า สำหรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้คือเก่าล่ะครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ